ผลกรรมอย่างน้อยสี่อย่างนี้ที่คนชอบสร้างเรื่องทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือว่าพูดจา ว่าร้ายให้คนอื่นได้รับความเสียหายเนี่ย ข้อที่หนึ่งคือ จะเป็นคนที่มี กลิ่นตัวกลิ่นปากเหม็นไปใกล้ใครเขาก็รังเกียจ สอง หากคนที่ถูกว่าร้ายยิ่งมีศีลมากเท่าไหร่ ก็ ยิ่งได้รับ ผลกรรม มากเท่านั้นเป็นหลายเท่าตัวเลย สาม พูดจาไม่มีน้ำหนักไม่มีความน่าเชื่อถือ ไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไรคนเขาก็ไม่ค่อยสนใจอยากฟัง ไม่คล้อยตาม ไม่ให้ค่าไม่ให้ราคา ขาดบุญขาดอำนาจขาดวาสนา แล้วก็ข้อที่สี่ เมื่อ ตายไป